หากไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องจงอย่าทำ ถ้าไม่ใช่ความจริง จงอย่าพูด มาคัส อเรเลียส สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Channel Science Mind Soul นะคะ วันนี้เราอยู่กับหนังสือที่มีชื่อว่า The Little Book of Stoic นะคะ ปรัชญาเสริมแกร่งเพื่อชีวิตไม่สั่นคลอนค่ะ วันนี้เราจะมาเข้าสู่บทที่หนึ่งนะคะ คำมั่นสัญญาของปรัชญาสโตอิกค่ะ ในหนังสือเขาบอกว่าไม่มีต้นไม้ต้นใดมีรากที่หยั่งลึกและมั่นคง หากไม่เคยผ่านพบกับพายุที่โถมเข้าใส่ การสั่นคลอนและฉุดกระชากนี้เองที่ทำให้ต้นไม้ต้องยึดให้มั่น และหยั่งรากลงดินให้แน่นกว่าเดิม ต้นไม้ที่บอบบางคือต้นไม้ที่ขึ้นตามหุบเขาที่มีแสงแดดเจิดจ้า เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว เซเนกาเอ่ยถามว่าทำไมท่านจึงแปลกใจที่คนดีๆต้องถูกสั่นคลอน เพื่อที่พวกเขาจะได้เติบโตอย่างเข้มแข็งขึ้น ก็เหมือนต้นไม้นั่นเอง สายฝนกระหน่ำและลมแรงล้วนเป็นประโยชน์แก่คนที่ดีงาม มันคือวิธีที่พวกเขาบ่มเพาะความนิ่งสงบวินัย ความอ่อนน้อมถ่อมตน และความเข้มแข็ง จริงๆแล้วอะค่ะต้นไม้เนี่ยมันก็ต้องยึดรากของมันใช่ไหมคะ เพื่อไม่ให้ล้มลง ทุกครั้งที่มันเจอลมแรงพายุฝนเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้รากของมันแข็งแรงขึ้น มันก็เหมือนกับมนุษย์ของเราเนี่ยแหละค่ะ เวลาที่เราเจออุปสรรคต่างๆเนี่ยขาของเราจิตใจของเราร่างกายของเราทุกๆการตัดสินใจของเราเนี่ยมันก็จะแข็งแรงมั่นคง มีวินัยรวมถึงว่าเราก็จะเรียนรู้ที่จะต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตน พร้อมกับความเข้มแข็งนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถผ่านพ้นสถานการณ์ไปได้ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าปรัชญาสโตอิกที่เรากำลังจะพูดถึงในวันนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยมีความเข้มแข็งที่แกนภายใน แต่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนที่ภายนอก ซึ่งมันเป็นศาสตร์และศิลป์ที่ก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆจริงๆอะนะคะ เขาก็บอกว่าเอพิกเตตัสเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าบอกตนเองเสียก่อนว่าท่านอยากเป็นอย่างไร จากนั้นจึงทำในสิ่งที่ท่านต้องทำ เขาบอกว่าคำถามที่ว่าจะมีชีวิตที่ดีอย่างไรเนี่ยเป็นคำถามเชิงปรัชญาสุดคลาสสิกนะคะ ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณและแล้วมันก็เป็นจุดกำเนิดของสิ่งที่เป็นความสนใจพื้นฐานของปรัชญาสโตอิกเช่นกัน เขาบอกว่าคนเราจะใช้ชีวิตของเขาอย่างไร หรือที่เราเรียกว่าศิลปะการใช้ชีวิตนั่นเอง ปรัชญาจารย์แห่งสำนักสโตอิกอย่างเอพิเตตัสเนี่ยก็ได้เปรียบเทียบปรัชญากับงานศิลปะเอาไว้ว่า เช่นเดียวกับแผ่นไม้สำหรับช่างไม้ ทองแดงสำหรับช่างแกะสลัก ชีวิตของเราก็เป็นวัตถุดิบที่เหมาะสมสำหรับศิลปะการใช้ชีวิต ปรัชญาไม่ใช่สิ่งที่สงวนไว้สำหรับเฒ่าชราปัญญาเลิศ แต่มันเป็นงานศิลปะสำหรับทุกคนที่ต้องการเรียนรู้การใช้ชีวิตและการตาย เช่นกันทุกๆสถานการณ์ในชีวิตนำมาซึ่งผืนผ้าใบว่างเปล่า หรือก้อนหินอ่อนที่เราสามารถสลักเสลาและขัดเกลา และเมื่อผ่านช่วงชีวิตมาเราจะได้กลายเป็นบรมครูแห่งงานฝีมือของตนเอง และโดยรวมแล้วนั่นก็คือสิ่งที่สโตอิกทำ มันสอนให้เราใช้ชีวิตที่เลิศ มันเตรียมเราให้พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความทุกข์อย่างสงบนิ่ง และช่วยให้เรา สลักสลาและมีความสุขกับชีวิตที่ดีเขาบอกว่าอะไรทำให้คนคนหนึ่งเก่งกาจในการใช้ชีวิตซึ่งตามความคิดของเอพิเตตัสแล้วเนี่ยมันหาใช่ความมั่นคงแล้วก็ไม่ใช่หน้าที่การงานสูงส่งและยังไม่ใช่การเป็นเจ้าคนนายคนด้วยมันจะต้องเป็นสิ่งอื่นเหมือนใครสักคนที่อยากมีลายมือสวยก็ต้องฝึกหัดฝึกคัดลายมือและต้องรู้อะไรมากมายเกี่ยวกับการเขียนลายมือหรือใครสักคนที่อยากเก่งด้านดนตรีก็ต้องย่อมศึกษาวิชาดนตรีดังนั้นคนที่อยากเก่งกาจเรื่องการใช้ชีวิตก็ย่อมต้องมีความรู้ที่ดีว่าควรใช้ชีวิตอย่างไรซึ่งก็เป็นเหตุผลที่เข้าทีใช่ไหมล่ะซึ่งเซเนกาเนี่ยนักปรัชญาสำคัญอีกคนหนึ่งของสโตอิกนะคะเขาก็บอกว่านักปรัชญาคือคนที่รู้สิ่งอันเป็นพื้นฐานนั่นคือการใช้ชีวิตซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอาคำว่านักปรัชญาเนี่ยมาแปลตรงตัวจากภาษากรีกนะคะก็จะแปลว่าผู้รักในปัญญาหรือใครสักคนที่รักในการเรียนรู้วิธีใช้ชีวิตใครสักคนที่อยากไขว่คว้าหาความรู้ที่ปฏิบัติได้จริงที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตของพวกเขาจริงๆเหมือนที่เอพิกเตตัสนะคะเคยบอกไว้ก่อนหน้านี้ว่าถ้าเราอยากเก่งกาจในด้านของการใช้ชีวิตเนี่ยเราก็ต้องไขว่คว้าความรู้ที่จะนำไปใช้ชีวิตเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกประหลาดใจอยู่บ้างนะคะแต่ปรัชญาคือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติแต่ว่ามันก็ไม่สามารถละเลยทฤษฎีไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใจความสำคัญของบทเนี่ยเขาอยากจะบอกว่าการเรียนรู้ปรัชญาเนี่ยมันคือการเรียนรู้พื้นฐานบางอย่างและต้องนำไปปฏิบัติจริงฝึกฝนจริงผ่านการเรียนรู้เชิงปฏิบัติแล้วเราก็จะได้ทำการขัดเกลาชีวิตของเราอะค่ะให้มันเป็นไปอย่างที่เราอะต้องการนี่คือแก่นของบทแรกนะคะทิ้งท้ายของเรื่องบทนี้เนี่ยเขาบอกว่ามิติในเรื่องของศิลปะการใช้ชีวิตที่ปฏิบัติได้ของปรัชญาสโตอิกเนี่ยได้มอบคำมั่นสัญญาหลักให้เราสองข้อนะคะข้อแรกมันสอนวิธีการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและเลื่อนไหลไปอย่างราบรื่นข้อสองมันสอนให้เรารู้วิธีรักษาความยืดหยุ่นทางอารมณ์เพื่อรักษาความสุขและความราบรื่นของกระแสชีวิตนั้นไว้แม้ในยามเผชิญกับความยากลำบากเดี๋ยวเรามาดำดิ่งกับคำมั่นสัญญาข้อแรกแล้วก็รับมือกับถ้อยคำที่น่าหวาดกลัวแรกกันนะคะมันก็คือคำว่ายูไดโมเนียค่ะในหนังสือเล่มนี้มันจะมีคำศัพท์ที่ค่อนข้างเยอะแต่ว่ากวางเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆค่อยๆทำความเข้าใจไปเนี่ยมันมีนัยยะความหมายแอบแฝงที่ก็รู้สึกว่ามันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ที่มันมีเสน่ห์มากๆเลยแล้วมันไม่ใช่แค่เสน่ห์ในการที่เราจะเข้าใจแต่พอเราเข้าใจแล้วอ่ะมันจะทำให้เรากลับมาสะท้อนกับชีวิตเราแล้วนำไปลองปฏิบัติซึ่งกวางเองอ่ะจะบอกว่าชีวิตของกวางเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากๆหลังจากที่ได้เข้ามาเริ่มศึกษาปรัชญาสโตอิกแล้วมันจะทำให้เราซึมไปเองแล้วเราจะนำมันมาใช้เองโดยอัตโนมัตินะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำมั่นสัญญาข้อที่หนึ่งยูไดโมเนียเขาบอกว่ามาคัสเอเรเลียสเนี่ยได้เคยกล่าวไว้ว่าขุดลึกเข้าไปภายใน ตรงนั้นคือน้ำพุแห่งความดีงามที่พร้อมจะผุดพุ่งขึ้นมาเสมอเพียงแค่ท่านขุดลงไปผู้เขียนเขากล่าวว่าให้เราลองจินตนาการถึงตัวตนที่ดีที่สุดของตัวเองดูค่ะมองเข้าไปข้างในเขาบอกว่าเราจะเห็นแล้วก็รู้ว่าตัวตนสูงสุดของเราเนี่ยเป็นใครคือคนที่ทำอะไรได้ถูกต้องในทุกสถานการณ์คนที่ไม่เคยทำอะไรผิดพลาดและดูเหมือนจะไม่เคยพ่ายแพ้อะไรเลยหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นเหมือนกับผู้เขียนนะคะแล้วก็เพียรพยายามที่จะปรับปรุงตัวเองมาตลอดเราก็น่าจะรู้จักด้านที่เป็นอุดมคติเช่นนี้ของตัวเองดีในภาษากรีกเนี่ยคำว่าตัวตนที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือคำว่าไดมอนด์นะคะซึ่งมันอาจจะแปลตรงตัวว่าจิตวิญญาณภายในหรือประกายแห่งความสูงส่งสำหรับชาวสโตอิกและสำนักคิดอื่นๆนะคะของปรัชญาโบราณเนี่ยเป้าหมายสูงสุดของชีวิตก็คือยูไดโมเนียซึ่งมันก็คือสอดคล้องกับคำว่า daimon นั่นแหละค่ะมันเหมือนกับว่าจิตวิญญาณภายในของตัวเองอ่ะทีนี้เขาบอกว่าชาวสโตอิกเนี่ยเชื่อว่าธรรมชาติเนี่ยต้องการให้เราเป็นตัวเองในแบบที่สูงส่งที่สุดซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมจิตวิญญาณภายในเนี่ยหรือว่าไอตัวไดมอนด์หรือว่าแห่งประกายแห่งความสูงส่งเนี่ยนะคะจึงถูกปลูกฝังลงมาในตัวพวกเราเหมือนกับเมล็ดพันธุ์เพื่อที่จะให้เรามีศักยภาพตามธรรมชาติที่จะเป็นตัวของเราเองในแบบที่สูงส่งที่สุดหรือว่าใช้คำง่ายๆก็คือแบบที่ดีที่สุดนั่นเองเขาบอกว่ามันเป็นธรรมชาติของเราที่จะบรรลุในสิ่งที่มีการเริ่มหว่านไว้เนี่ยแล้วเมล็ดพันธุ์อันสูงส่งเนี่ยถ้าเราสามารถดึงเอาศักยภาพแห่งความเป็นมนุษย์นั้นออกมาใช้ออกมามีชีวิตดังนั้นเนี่ยการเป็นได้อย่างจิตวิญญาณภายในหรือการใช้ชีวิตอย่างสอดคล้องกับตัวตนในอุดมคติของเราเนี่ยก็คือการเข้าใกล้ตัวตนที่มีศักยภาพสูงสุดนั้นให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นั่นเองถ้าเกิดว่าให้กวางรวบรวมหรือว่าแปลความออกมาให้สามารถเป็นภาษาที่เข้าใจได้ง่ายก็คือเราทุกคนนะคะมีตัวตนที่ดีที่สุดมาตั้งแต่กำเนิดแล้วนะคะเราคือเมล็ดพันธุ์ที่ดีที่สุดในแบบของเราเองเมล็ดพันธุ์แต่ละเมล็ดเนี่ยไม่จำเป็นต้องเหมือนกันแต่ทุกเมล็ดเนี่ยมีความโดดเด่นและมันมีแสงที่เปล่งประกายอยู่ภายในรอให้เราค้นพบว่าตัวตนที่ดีที่สุดของเราเนี่ยเป็นแบบไหนแล้วเราก็พยายามเดินให้เข้าใกล้กับสิ่งนั้นซึ่งเมื่อเราเข้าใจตัวตนที่แท้จริงภายในเนี่ยและเราสามารถเป็นตัวตนที่มีศักยภาพที่ดีที่สุดหรือที่เขาเรียกว่ายูไดโมเนียได้เนี่ยเราก็จะเป็นคนที่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสมบูรณ์แบบได้อย่างดีที่สุดคำว่าสมบูรณ์แบบไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ทำผิดพลาดอะไรเลยแต่หมายความว่าเราจะเป็นแบบเป็นเราในแบบที่ดีที่สุดนั่นเองซึ่งมันดูเหมือนจะซับซ้อนแต่เดี๋ยวเพื่อนๆค่อยๆลองไล่ตามเนื้อหาไปจะเข้าใจว่าเฮ้ยมันมันจะค่อยๆเข้าใจตัวตนของเราไปเรื่อยๆแล้วมันสามารถนำมาใช้ได้จริงนะคะเขาบอกว่าเราควรปิดช่องว่างระหว่างคำว่าคนแบบที่เราสามารถเป็นได้หรือว่าตัวตนในอุดมคตินั่นเองกับคนในแบบที่เราเป็นจริงๆณขณะนี้เขาก็ถามว่าถ้าเรารู้ว่าตัวตนสูงสุดที่เราสามารถเป็นได้เนี่ยมันเป็นแบบไหนแล้วเรารู้ตัวเองว่าตัวตนปัจจุบันเราเป็นอย่างไรเราเนี่ยก็จะรู้ว่าอ๋อ เราจะมีช่องว่างตรงนี้ระยะห่างเท่าไหร่แล้วสิ่งไหนที่เราสามารถเป็นได้แล้วสิ่งไหนที่เรายังขาดพร่องไปแล้วเราก็ค่อยๆปิดช่องว่างตรงนี้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆไม่ได้บอกว่าต้องทำทีเดียวแต่ถ้าเราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเรายังแล้วเราเห็นเป้าหมายสุดท้ายอะณวันหนึ่งค่ะเราก็จะเป็นตัวตนที่ดีที่สุดของเราได้นั่นเองนี่ก็คือแก่นของเอ่อที่เราเรียกว่ายูไดโมเนียหรือว่าศัพท์คำแรกนะคะอาจจะดูลึกซึ้งซับซ้อนนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกวางคิดว่าเราจะจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนถ้าเกิดว่าใครฟังในครั้งแรกนะคะแล้วยังรู้สึกว่าไม่ get ไม่เคลียร์นะเพื่อนๆสามารถเปิดฟังซ้ำได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวกวางจะมาเล่าต่อในเรื่องถัดไปนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะยังคงติดตามกันอยู่นะแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ